นี่อยู่ที่เกาะกูดเกาะกูดจังหวัดตราดนะครับ ดูริมทะเล มื้อเช้า มื้อเช้าริมทะเล นะครับ มื้อเช้าริมทะเลเลย นะครับ ก็ นะ อะไรไส้กรอกเหรอไส้กรอกแฮมเหรอ ชืบเนี่ย มี เป็นข้าวต้มนะ ข้าวต้มหมู ข้าวต้มกระดูกหมูอ่อนนะ กระดูกหมูอ่อนๆร้อนๆ มีข้าวผัด ไข่ดาว กินข้าวผัดกับไส้กรอกเป็นไง กับแฮมเนี่ยเป็นไง มื้อเช้า บรรยากาศดีเย็นสบายมาก สดข้าวต้มร้อนๆ ชื่นใจ ฟังเสียงคลื่น น้ำใสมากอยู่เกาะกูด ทะเลภูเขา ข้าวต้มร้อนๆตอนเช้า ไข่ดาว สลัดยังไม่ได้กินสลัด <coughs>